จะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าในวันลอยกระทงผมโดนจับตัวไป และก็ได้มีกระทงวิเศษที่มาช่วยชีวิตผม และก็ยังมีเรื่องราวสุดสยองขวัญอีกด้วยนะครับทุกคนช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้กับผมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย Let's go เฮ้ยวันลอยกระทงก็น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยต้องมาเดินกลางป่าไปลอยกระทงคนเดียว เพื่อนๆก็ไปลอยกระทงกับแฟนกันหมดเลยเฮ้ยทำไมเราไม่มีแฟนบ้างวะเนี่ย
อืม
เฮ้ย
อืม
เดี๋ยวนะ ใครนั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้วะเนี่ย อุ้ยแต่ว่าดูแล้วเป็นผู้หญิงนี่นะ
อื ม
เฮ้ยถ้างั้นเราไปปลอบเขาหน่อยแล้วกัน นี่เธอ เฮ้ย
ว่าไงคะ
เฮ้ยคุณก็ ที่ผมตกใจเพราะคุณหน้าตาดีนะเนี่ยรู้หรือเปล่า
อืมขอบคุณนะ
แล้วว่าแต่นั่งร้องไห้ทำไมคนเดียวตอนกลางคืนเหรอมันอันตรายนะเนี่ยไปลอยกระทงกับผมหรือเปล่า
<laughs> ฉันไม่เป็นไร
ฮะ
<chuckles>
เดี๋ยวนะคุณหัวเราะทำไมอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วนี่ทำอะไรอยู่เหรอครับ
ฉันก็มายืนเฉยๆเผื่อมีคนแวะมาหา
โอ้ยเฉยๆนี่อะไรวะเนี่ยศาลพระภูมิเหรอ โอ้ย น่ากลัวจังเลยนะเนี่ย โอเคครับไม่ต้องเศร้าครับผมไปจูงมือผมดีกว่าเดี๋ยวผมพาไปลอยกระทงครับ
ได้สิ
อะ
<laughs>
เดี๋ยวนะคุณหัวเราะทำไมล่ะเนี่ย
อืม ฉันว่า นายดูตลกดีนะ
ดูตลกดีหมายความว่าไงเหรอครับ
นั่นน่ะสิ นายดูแปลกประหลาด
โอ้ดูแปลกประหลาดซะด้วย
ใช่
โอเคครับว่าแต่มือคุณเย็นจังนะครับเนี่ย ไปกันดีกว่า
อากาศที่ฉันอยู่ มันหนาวมากๆเลยน่ะ
โอ้อากาศที่ผมอยู่ก็หนาวครับตอนนี้หนาวมากเลยเนี่ยเฮ้ยอากาศก็หนาวมือคุณก็หนาวเฮ้ยแต่มือคุณมันหนาวแปลกๆนะเนี่ย คุณไม่สบายหรือเปล่าครับ ไม่สบายต้องตัวร้อนสิผมก็ถามคำถามแปลกกันเนี่ย คุณครับทำไมคุณไม่คุยกับผมเลยอ่ะ ฮะ เป็นยังไง เอ้า ฉันจูงมืออะไรอยู่วะเนี่ย เอ้ยเมื่อกี้ผีนะผีแน่นอนเลยอ่ะผีน่ากลัว ผีหลอก
<laughs> เจ้าเด็กโง่
งานวัดบ้าอะไรเนี่ยอยู่ไกลชะมัดเลยเฮ้ยเมื่อจะถึงวะเนี่ยเฮ้ยใครให้ไปจัดกลางป่าวะเนี่ยงานวัดเฮ้ยโอ้ยถึงสักทีถึงสักที เฮ้ย เฮ้ยกลัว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 รีบเข้าวัดดีกว่าความเชื่อโบราณเขาบอกว่าผีเข้าวัดไม่ได้เฮ้ยเข้าวัดเข้าวัดเข้าวัดดีกว่าเออเออเออ เออ
โยม
เออครับอาตมาอุ้ยอาตมา
ใจเย็นๆนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยวิ่งหน้าตั้งมาเลย
เออเออไม่มีอะไรหรอกครับผมก็แค่วิ่งออกกำลังกายยามดึกอะครับอาตมาเออ
อื
เออ
มแน่ใจเหรอ
เออใช่ครับใช่ครับ เออ
อืม
เออเออ
เอาละเอาละใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อน
เอาเป็นว่าผมขอทำบุญหน่อยได้ไหมครับอาตมาผมรู้สึกว่าผมดวงไม่ค่อยดีเลยช่วงเนี้ย
สงสัยจะโดนผีหลอกมาดิ
โอ้ไม่ใช่นะครับอาตมาเอ้ยแต่ผมลืมบางอย่างเลยผมลืมมาไหว้อาตมาเลยครับเดี๋ยวผมขอไหว้พระก่อนแล้วกันไหว้นะครับไหว้แล้วครับ
อ๋อไว้ก่อนไว้ก่อนสิ
ไหว้ครับไหว้ครับ โอเค อุ้ยน้ำมนต์น้ำมนต์น้ำมนต์นี่ช่วยกันผีใช่ไหมครับอาตมา
ยังไม่ช่วยกันต้องทำบุญก่อน
ทำบุญก่อนเหรอ อ่าผมเกิดวันจันทร์ต้องทำวันไหนอ่ะอาตมา
วันอังคารมั้งโยมวันจันทร์สิ
อ๋อได้ครับได้ครับนั่นเดี๋ยวผมทำไปแล้วกัน ดูซิในกระเป๋าฉันมีกี่บาทเนี่ย อ๋อนี่ไงมีเท่านี้มีเท่านี้อ่ะเอาให้เท่านี้แล้วกันถ้ามีเท่านี้ อ่ะปึ๊บปึ๊บมีเศษเหรียญอยู่อ่ะเชเวบโอเค ไหว้พระก่อนรอบนึงแล้วกัน สาธุ
เจริญเจริญนะโยม
ครับผมขอใหม่แล้วกันอุ้ยขอบคุณมากครับพูดรู้สึกได้แต้ม EXP
เออ
แค่นี้ผีก็มาหลอกฉันไม่ได้แล้ว
โยม
<laughs> อันนี้มันสุดยอดจริงๆว่าไงครับอาตมา
โยม อาตมาว่า อาตมาต้องไปก่อนอะ
อาตมาจะไปไหนครับอาตมา
อืมอาตมาต้องรีบไปแล้วอะอาตมาบอกไม่ได้
ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนะอาตมาจะรีบไปไหนวะเนี่ยเรือพระก็มีพระทั้งเรือ กลัวอะไรบ้าหรือเปล่าอาตมา ตามมาถึงนี่แล้วเนี่ยนี่มันหน้าวัดแล้วนะเว้ยเอ้ยวิ่งก่อน ผีผีผีน่ากลัวโอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่กัน
เอ้ยดูไม่ดูเดินไม่ดูตามมาเอ้ยอะไรอะเนี่ยอุ้ยคุณตองคุณตองนี่นะ
เอ้า กัน วิ่งหนีอะไรมา
เออตองคือเมื่อกี้เราเจอผีด้วยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
มัน ผีบ้าบออะไรของนายไม่มีหรอกการ
เออลองหันไปดูสินั่นไงผีอ้าวไหนว่าผีไม่เห็นมีเลย
ฉันว่านายคิดมากนี่นี่มานี่มา ฉันว่าเราไปเล่น
เดี๋ยวเราอย่าเดินไปทางนั้นกันเลยนะเพราะว่าทางนั้นมันมีผีจริงๆนะน่ากลัวมากเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวฉันพาไปดูมามามาตามมา
แล้วอีกอย่างฉันจับมือเขาแล้วด้วยฉันไม่รู้ว่าเขาจะตามฉันกลับบ้านหรือเปล่าอ่ะฉันอยากจะกลับบ้านกับเธอฉันขอนอนบ้านเธอคืนนึงได้หรือเปล่าอ่ะตอง
ไม่มี นี่นายเห็นตรงนี้เหรอเมื่อกี้ หึ
เออไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่อุ้ยน่าเล่นจังเลยรถบัมน่าเล่นจังเลย
ใช่อันนี้รถบัมป์เขาให้เล่นฟรี
เขาเล่นฟรีด้วยเหรอโอ้ยดีเลยเหมาะสำหรับเด็กอย่างพวกเราเลยนะไปกันดีกว่า
มาเร็วมาเร็ว
รถบัมรถบัม เฮ้ยแต่ผีน่ากลัวจังเลยเนี่ยเมื่อกี้
ไม่มีหรอกผีเนี่ยการ
เออเล่นอันไหนดีฉันชอบสีส้มเอาสีส้มแล้วกันนะ นี่อย่าแย่งฉันนะ
อืมมันไม่มีสีชมพูอะการฉันเอาสีฟ้าละกัน
นี่นี่แน่นี่แน่เฮ้ยอย่าเกะกะดิครับเอ้ยอย่าเกะกะดิครับนี่นี่ชนแม่งเลยชนแม่งเลย นี่ฮ่าฮ่า เฮ้ยเบียดฉันเหรอ นี่ชนเลยชนเลย
ขับยังไงอะกัน
ชนเลยอะไรเนี่ยเธอขับรถบัมไม่เป็นเหรอ
ใช่ฉันขับไม่เป็น
วู
โอ้ย ไอคนนี้เป็นใคร้เนี่ยมันชนฉันโอ้ยโอ้ย
นี่ฉันก็ชนเธอฮ่าฮ่านี่ไงติดกำแพงไปสิ
โอ้ยไอ การเดี๋ยวฉันออกนอกนี้นะไม่ได้ไม่ได้ฉันจะชนเธอกลับโอ้ย
ออกไปสิออกไปสิออกไปสิฮ่าฮ่า
ไอ้การโอ้โห
นี่นี่นี่ฉันจะชนเธอให้ออกไปเลย เฮ้ยพวกคุณคนจะจู่จีกันทำไมต้องมารบกวนด้วย จะไปไหนตองจะไปไหนนี่ชนเลยชนเลย
โอ้ยฉันโอ้ยอะไรวะ
<laughs> เธอนี่เล่นเธอนี่เล่นไม่เก่งเลยเนี่ยชวนฉันก่อนแท้ๆฮ่าฮ่า
ฉันยังไม่ได้ขับเลย ฉันยังไม่ทันได้ขับเลยเนี่ย
เดี๋ยวฉันไปเล่นกับพวกผู้ใหญ่ดีกว่านี่ไอ้พวกผู้ใหญ่มีปัญหาหรือเปล่าครับ นี่ชนเลยชนเลย อืมปิ้วปิ้ว เฮ้ยตองฉันเริ่มเบื่อแล้วฉันว่าเราไปเล่นอย่างอื่นกันดีกว่านะ
เอาดีไปไปไป
เฮ้ยอย่างน้อยก็มีอะไรให้เล่นฟรีดีจังเลยเนี่ยเมืองของเรา
นี่ รู้ไหมที่นี่มีร้านปลาลูกโป่งด้วยฉันจะพานายไป
จริงเหรอ
ใช่การนี่นี่นี่อยู่ตรงนี้เอง
ไหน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 
ถึงแล้วถึงแล้ว
ปลาโป่งครับปลาโป่ง
อุ้ยปลาโป่งครับปลาโป่งอยากไปเลยครับ
อืมสามลูกร้อย
เฮ้ยตองมีเงินหรือเปล่าอ่ะ
ฉันว่าแล้วเชียวว่านายไม่มีเงินเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะ
ฉันก็แค่ขอยืมนะขอโทษทีนะนี่ครับนี่ครับนี่
โอเค สามลูกเนาะ
ครับผมครับผมถ้าปลาได้สาลูกจะได้อะไรเหรอครับ
อืมสามลูกจะได้เป็นตุ๊กตาตัวใหญ่นะ
ตุ๊กตาตัวใหญ่เลยเหรอครับ
ใช่ใช่
โอ้สุดยอดไปเลยครับจะต่ออยากได้ตัวไหนเหรอครับอยากได้ตัวไหนเหรอครับ
อันนี้แหละใหญ่สุดของร้านแล้ว
เออตัวสีนี่แล้วกันตัวกลาง
ได้เลยได้เดี๋ยวจะปาดอกแรกให้โดนแล้วกันเดี๋ยวปาดอกแรกให้โดนนี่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  อ้าว
เอ้ย
โอ้ยชิบหาย
จะได้ไหมเนี่ยนาย
ไปร้านอื่นเลยเออขอโทษครับขอโทษครับ
เจ็บนะเนี่ย
โอเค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  นี่แน
เฮ้ย
่ฮ่าฮ่าเป็นไงเป็นไง
โอ้แม่นมาก
โอเคอีกลูกหนึ่ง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  เป็นไงเป็นไง
นี่
รู้สึก
แต่มันไม่ครบสามดอกไง
นั้นขอเงินอีกได้ไหมตอง
เราจะเล่นอีกแล้วเนี่ย
<laughs> ถ้าฉันอยากจะเล่นอีกอ่ะ
ฉันว่า อืมอ่ะ
หรือว่ามีอย่างอื่นให้เล่นอ่ะ
คิด ไปดูอย่างอื่นก็ได้มามามา
แต่ลืมไปฉันยังไม่ได้ไปลอยกระทงเลยอ่ะฉันไม่มีกระทง
ปลาสาวตกน้ำจ้า
นี่ไง การเสาตกน้ำ
อ๋อว่าไงเจ้าหนู
โอ้ยผมอยากเล่นสาวๆตกน้ำเลยครับผม
สนใจปลาสาวตกน้ำไหม
โอ้โห
อ๋อ ฉัน ให้นาย
เล่นฟรีใช่ไหมครับ
ลองเล่นฟรีนะ
อุ้ยขอบคุณมากเลยครับคุณถ้าเป็นคนที่จิตใจดีที่สุดในเมืองนี้เลยครับผมแล้วก็หล่อด้วย
อ่ะได้เลย นายอยากจะปลากี่ครั้งล่ะ
ผมอยากจะปาแบบปาจนกว่าเขาจะตกน้ำอะครับ
โหฉันว่าฉันให้นายแค่10 ลูกพอนะ
โอ้ได้ครับผม
อ๋อได้เลย
ว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอครับ
อ๋อฉันชื่อนายพลน่ะ
นายพล
ใช่แล้ว
นายพลมีป้าแตนหรือเปล่า
ไม่ใช่ฉันไม่มีป้าแตน
<chuckles>
โอ้ย
หนูล้อเล่น
อ่า
หนูล้อเล่นหนูล้อเล่น
เจ้าหนู
<laughs> ไปครับไปครับ
เอาไปเลย
<laughs> ตลกจังเลยเนี่ยคุณตอง เดี๋ยวฉันจะปาให้โดนนะเราผัดกันปาเลยไหมตอง นี่ผัดกันปาคนละ5 ลูกไง เพราะฉันก็ปาไม่แม่นนะฉันว่าโอ้ยตกน้ำเล้ย
โอ
<laughs> ฮ่าฮ่าโอ้ยแบตกน้ำเลยแบ
นายก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ยเจ้าหนู
นี่เจ้าเด็กเวรฉันเปียกหมดเลย
โอ้ยโอ้ขอโทษครับป้าขอโทษครับตอนเราไปที่อื่นกันดีกว่าเหลืออะไรเล่นอีกบ้างวะเนี่ยเฮ้ย
ไปกันเถอะ
วันนี้อะไรอ่ะ โอ้ my god ฉันจะไม่มีวันเล่นสิ่งนี้
เฮ้ยบ้านผีสิงกัน
ไม่ตอง
ไม่ฉันว่า มันน่าสนุกมากเลยนะกัน
ฉันเพิ่งเจอผีมานะแล้วมันก็น่ากลัวมากเลยอ่ะ
มันไม่มีหรอกการ ฉันว่าเราเข้า
เอางี้ถ้าอยากจะเล่นต้องให้ฉันไปทำบุญก่อน
ทำบุญเนาะ
ใช่
นาย ฉันทำไปแล้วนายยังไม่ทำอีกเหรอ
ฉันทำไปแล้วเหมือนกัน
อ้าวไปทำด้วยกันก็ได้ถ้าจะไป นี่
หืม
นายไม่เคยได้ยินกฎเหรอ
กดอะไรอะตองอย่ามาพูดตอนนี้สิน่ากลัว
เขาไม่ให้ทำบุญสองรอบอะกัน
เฮ้ยทำไมอะตอง
เขาว่าผีมันจะมาหักคอไม่ก็มันจะตามเรากลับบ้านด้วย
อ้าจริงเหรอ
ไม่ฉันล้อเล่น <chuckles> นายขี้กลัวเหมือนกันนะเนี่ย
อ๋อ
แล้วงี้จะกล้าเข้าหรือเปล่า
กล้าเข้าเดี๋ยวครับเดี๋ยวเข้าไปก่อนเลยว่าแต่เสียตังค์ไหมเนี่ย
เฮ้ยฟรีการไปเลย
ฟรีอีกแล้วเหรอ
ใช่
อุ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรอะ
เฮ้ย ไม่มีอะไรหรอกอุ้ย
เฮ้ย
ฉันก็ได้การ
ไหนบอกเธอไม่กลัวผีไอ้เสียอะไรเนี่ย
การฉันแค่แกล้งเฉยๆฉันไม่กลัวหรอกจริงๆเอ้ย
เหมือนตอนนี้จะมีไฟฉายให้เราด้วย
ตกใจหมดเลย
เฮ้ย
การ
เอ๊ะเธอกลัวอะไรวะเนี่ย
อ๋อฉันแค่แกล้งอ่ะเดี๋ยวนายจะคิดว่าฉันแบบเก่งเกินไป
อ๋ออย่างนี้นี่เองไปพร้อมหรือยัง
อืมไปพร้อมแล้ว
แล้วไม่ทำไมเธอไม่เดินนำล่ะต้องให้ฉันนำอยู่ด้วยเรื่อยเลยโอ้อะไรนี่รูปอะไรวะเนี่ยน่ากลัวจังเลย
ไม่ดีกว่าหุย ทำไมมันมืดมากเลย
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
การ
ปูอลาสก้าเหรอ
ฉันคิดว่าแมงมุมซะอีก
นี่เธอถือไฟฉายสิเดี๋ยวก็มองทางไม่เห็นหรอกนี่
เอ้ย ฉันก็ว่าอยู่ฉันหานายไม่เจอเลยกัน
ตลกจังเลยเนี่ยเธอไปกันดีกว่า
ไปกันเถอะ
เออน่ากลัวจังเลยอ่ะ
เอ้ย ห้องเปียโน
มันต้องเป็นเลือดจริงๆแน่เลยฉันคิดว่านะ
เขาว่าฉันว่า เขาทำขึ้นมาเฉยๆหรอก
เลือดจริงๆแน่ๆอุ้ย
อืมหุย
ไม่นะนี่เธอพาฉันมาเล่นอะไรวะเนี่ยนี่มันเขาวงกต
ทำไม อุ้ยมีรอยเลือดกัน
อ้ามา
อะโอ้ยมันเยอะมากเลย
อ้า อ้ากลัวก็กลัว
เฮ้ย ก็กลัวเราก็กลัวซะด้วย อืม
เราต้องออกทางไหนอะตอง
ไปทางไหน อุ้ยมันมีทางเยอะมากเลยกันฉันว่าทางนี้
ทางไหน
ทางนี้กลับไป <chuckles>
กลับไป
เรากลับกันเถอะ
ไม่ได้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 ต้องผ่านด่านนะเธออุตส่าห์พาฉันมา
การเจออะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย มีอะไร
ตอนเราไปดูดิตอนเราไปดูดิเราไปดูดิ
เฮ้ยนี่ตัวอะไรวะการ ฉันว่าเราต้องรีบออกจากที่นี่กัน
นี่ตอนตามฉันมาสิฉันคิดว่าต้องเป็นทางนี้แน่นอน โอ้ยอีกแล้ว
นายรู้ทาง
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
ได้ยังไง ฉันไม่ไปฉันไม่เข้าไปแล้วฉันไม่เข้าไปแล้ว
เจออีกแล้วเจออีกแล้ว
เฮ้ยการการอ้ารอฉันด้วย
ตัวอะไรวะเนี่ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเหมือนฉันจะเจอทางเฮ้ยจะเจอทางแล้ว
รอฉัน การเราต้อง ไปเราออกกันเถอะโอ้ย
ว้ายว้ายว้ายตัวอะไรวะ
ว้าย ตัวอะไร
อันนี้กันตัวอะไรวะ
โอ้ยโอ้ยผีอะไรตัวสีเขียวเขียว
เฮ้ยตัวอะไรเนี่ยไปตองมาตามมา
การการ
ตองมาตามมาตอง
รอด้วยรอด้วย
ว้ายตัวอะไรวะเนี่ย
ไปไม่ทันฉันไปไม่ทัน ต้องรอด้วยต้องรอด้วย
ตอง ตองวิ่งมาเร็ว
มันอยู่ที่เรามันอยู่ที่เรากัน
มาเร็ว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 
โอ้ยมันเยอะมาก โอ้โห โอ้โห โอ้โหที่นี่โอ้ยฉันหอบการ การโอ้โหวัดซะด้วย
กลัวจังเลยอ่ะ
ฉันว่าผีที่เธอเจอมาอาจจะจริงก็ได้นะ
ฉันว่าเมื่อกี้ไม่น่าใช่ผีนะแต่อาจจะเป็นคนที่ใส่ชุดอะแต่ว่าหน้าตาน่าเกลียดมากเลยอะ
โอ้โห อุ้ยตัวเขียวๆนั้นมันน่ากลัวมากเลยเขาไม่รู้ว่ามันคือผีอะไรอะ
เฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัว
การแต่ฉันว่าฉันต้องรีบกลับบ้านแล้วแหละฉันไม่อยู่แล้วฉันไปก่อนนะ
อ่ะอย่าเพิ่งรีบกลับสิเราต้องกลับพร้อมกันนะจะไม่ได้ลอยกระทงเลย
บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะการไปแล้วบ๊ายบาย
ชิบหายแล้วกู โอเคลอยกระทงโอเคนั่นต้องไปซื้อกระทงก่อนสินะเฮ้ยดีที่เหลือตังค์ไว้ซื้อกระทงด้วยเนี่ยเรา โอ้มีกระทงเหลือไหมครับคุณลุง
เหลืออยู่ตรงนี้สองอันนะ
โอ้เดี๋ยวผมเอาอันนึงแล้วกันเดี๋ยวผมขอ
20
หยิบ20เหรอครับได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมควักเงินออกมาให้เดี๋ยวผมควักเงินออกมาให้ครับ
นี่นี่นี่ ไอ้หนูไอ้หนู
ครับครับครับ
นี่เองไม่มีคู่มาลอยด้วยเหรอ
เออพูดแล้วเศร้านะครับพอดีพุ่งกลับบ้านไปแล้วอ่ะ
อืม
โอเคโอเคครับเดี๋ย
ลอยกับลุงไหมล่ะ
วไปกับลุงเหรอครับผมไม่เป็นไรครับผมรอคนเดียวดีกว่าฮะคุณลุง
โอเคโอเคจ่ายตังค์มาจ่ายตังค์มา
แป๊บนึงครับแป๊บนึงผมควักหาเหรียญอยู่ครับหาเหรียญอยู่ครับ นี่ครับนี่ครับแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมหาเหรียญไม่เจออ่ะนี่ไงเจอแล้วครับนี่เอาไปเลยครับคุณลุง
คนนะไอ้หนู
โอเคเอาอันนี้เลยแล้วกันนะครับผม โอเคเรียบร้อยต่อไปเป็นลอยกระทงดีกว่าเราลอยกระทงดีกว่า ลอยตรงไหนดีอะลอยตรงไหนดีอะ อืม เออ เดี๋ยวนะ นี่มัน ไม่จริงนะรอยเลือดอย่างนั้นเหรอ ลงไปที่ทะเล เฮ้ยหรือว่าจะมีอสูรกาย ไม่หรอกอาจจะเป็นแค่รอยซอสมะเขือเทศก็ได้ใครจะไปรู้เราต้องคิดในแง่ดีเข้าไว้เราเจอผีอยู่ทั้งวันแล้วโอเคลอยกระทงดีกว่า เฮ้ย เสียงอะไรนะ ไม่จริงตัวอะไรกันนะ ตัวอะไรวะเนี่ยปีศาจปีศาจ
ไม่ไม่ไม่ หนูจะหนูใจเย็นใจเย็น
ไม่นะไม่จริงไม่จริงปีศาจกระทงปีศาจกระทงมีตาพูดได้ด้วยไม่จริงนะ
ไม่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 พวกเรา ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเราไม่ใช่ปีศาจ
นี่ เจ้าหนูใจเย็นๆฉันว่านายรีบกลับบ้านไปได้แล้ว
อ๋อทำไมเหรอครับ
ก็ที่นี่นะใต้น้ำมันมีสัตว์ประหลาดอยู่ไงล่ะ
ใต้น้ำมีสัตว์ประหลาดเหรอครับอ้าวไม่นะผมจมใต้น้ำช่วยด้วยโอ้ช่วยด้วยโอ้ย
โอ้ย หนู
เจ้าหนู
โอ้โอ้โอ้
อุ๊บ
เจ้าหนูเจ้าหนู
โอเคไหมโอเคไหม
เฮ้ยผมโอเคครับแต่เมื่อกี้ผมลองลงไปพิสูจน์ดูแล้วครับแต่มันไม่มีนะสัตว์ประหลาดอะ
มันอยู่ไกลน่ะ
มันอยู่ไกลเหรอครับอันนี้คือรอยเลือดอะไรเหรอครับเนี่ย
กลางทะเล ก็ไอปีศาจตัวนี้แหละมันกินคน
อุ้ยน่ากลัวจังเลยอะนะผมรีบลอยรีบไปแล้วกันนะโอเค ห้องขอที่ทานก่อนแล้วกันนะ เฮ้ยขอให้ฉันน่ะมีความสุขนะครับโอเคฉันไปละอธิษฐานเสร็จแล้ว ลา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 ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณมากทั้งสองคนที่คอยเตือนพวกเรานะแล้วก็อย่าไปหลอกหาหลอกใครนะเนี่ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
โชคดีล่ะ
ครับ
กลับบ้านดีๆแล้วเจ้าหนู
ว่าแต่ตัวอะไรวะเนี่ยแปลกจังเลยกลับบ้านดีกว่าเรา เฮ้ยหวังว่าจะไม่มีผีอะเนี่ยทางกลับบ้านทางเดินซะด้วยเฮ้ย นะโมตัสสะนะโมตัสสะหวังว่าผีจะไม่มีจริงหวังว่าผีจะไม่มีจริงนะ เฮ้ยฉันก็ยังเป็นเด็กเป็นเล็กอะฉันยังไม่สมควรโดนหลอกหรือว่าตายนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตัวอะไรผ่านพุ่มไม้ตรงนั้นไปแล้วเนี่ย เฮ้ยไม่อยู่แล้วจ้าไปแล้วอุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยวิ่งเร็วชะมัดเลย นั่นอะไรน่ะ ฮะ บ้านอย่างนั้นเหรอ เออโอเคโอเคเข้าไปดีกว่า เฮ้ยปิดประตูก่อนปิดประตูก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยตรงนี้มีพระอยู่ด้วยแฮะโอ้ยดีเลยดีเลย เฮ้ยสวดมนต์ก่อนแล้วกันสวดมนต์ก่อนแล้วกัน อย่าหลอกฉันเลยนะเจ้าผีฉันยังไม่ทำอะไรให้นายนะ โอ้ยเคาะประตูด้วยเฮ้ยจะมาทำบ้าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเสียงหยุดลงไปแล้วเนี่ย ปลอดภัยสักทีเนี่ยเรา เฮ้ยมาต่อยทุกบ้านเลยเหรอเนี่ยไอ้ไม่นะใครก็ได้ช่วยฉันด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย เดี๋ยวนะ เสียงหยุดแล้วนี่นะ เฮ้ย เออ หลวงพ่อเหรอครับหลวงพ่อคือใครครับเนี่ย
ว่าไงเจ้าหนู เอ็งมาจากไหนนี่
พอดีว่าผมมาเที่ยวงานวันลอยกระทงนะครับเฮ้ย
แล้ว
ไอ้เจ้าสองตัวนี่นะ
เป็น ลูกสมุนที่ฉันเลี้ยงไว้เองแหละ
อ๋อ ครับ เมื่อกี้คือหลวงพ่อช่วยผมไว้เหรอ
เอ็ง ใช่แล้ว แล้วเอ็งไปโดนอะไรมาล่ะ
โอ้ยขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากเลยครับพอดีว่าผมก็ไม่รู้นะว่าผมโดนอะไรอ่ะแต่แบบว่าผมอ่ะเดินผ่านต้นไม้ต้นหนึ่งครับหลวงพ่อ
หึ
แล้วผมก็ไปขอเขาไปเป็นแฟนนะครับวันลอยกระทงอ่ะระหว่างจับมือขอเป็นแฟนแล้วเขาก็แบบ เขาก็มาหลอกผมอะครับ
เอ็งคงโดนดีแล้วแหละ
เออก็ไม่รู้สิครับผมแต่เมื่อกี้มันดูเหมือนจะไม่ใช่นะเหมือนจะเป็น สัตว์ประหลาดเหมือนที่อาตมาเลี้ยงอะเมื่อกี้
ไอ้พวกนี้มันดี แต่ว่าเอ็งไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ใช่นะเมื่อกี้ที่ไล่ตามผมหน้าเหมือนพวกนี้เลยนะเนี่ยหน้าอย่างนี้เลย
หืม พวกเอ็งไปทำอะไรมาหรือเปล่า
อืมอืมไม่ครับหลวงพี่
หืม
ฉันก็ไม่ได้ทำเลยนะ
แน่ใจนะ
อัน
แน่ๆครับ
นี้เรียกว่าตัวอะไรเหรอครับ
มันคือตัวกระทงน่ะที่ฉันเลี้ยงไว้เอง
ตัวกระทง
เพื่อปกปักรักษา
อืม ถ้างั้นผมขอกลับบ้านก่อนนะครับหลวงพ่อผมกลับก่อนนะเจอกันครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัย โชคดีเจ้าหนู
ครับครับ ไปกลับบ้านดีกว่า
เดี๋ยวก่อนโยมกลับมานี่ก่อน
เออ ครับครับครับมีอะไรแล้วครับเนี่ยอืม
เดี๋ยวโยมตามอาตมาไปที่กุฏินะ
เออ ทำมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับอาตมา
อาตมามีอะไรจะคุยกับโยมหน่อยนะ
ได้ครับ
ได้เดินเดินตามอาตมามาเลย
ได้ครับผม ไปเลยไอ้เปียกไปเร็วอ่า อืที่นี่เองเหรอเนี่ยกุฏิของอาตมา
ใช่แล้วโยม
อ๋อครับ
เอามาเข้าวันก่อน
ครับ
เข้ามาเข้ามา
ว่าอะไรผมควรเรียกว่าอะไรดีอะหลวงพ่ออาตมาหลวงพี่ผมเรียกอะไรได้บ้างครับเนี่ย
เลือกเรียกหลวงพี่ก็ได้
แล้วเจ้าสองตัวเนี้เรียกอะไรดีอะครับ
อืมเจ้ากระทงนั่นเหรอ
ใช่ครับ
ฉันก็แล้วแต่เองจะเรียกเลยแล้วกัน
กระทงเพศเมียกระทงเพศผู้ โอเคครับ
อ่า ฉันมีอะไรจะถาม
ได้เลยครับ ถามผมได้มาหมดเลย
เรื่องที่ศาลน่ะ
ครับผม
โยมจำได้ไหมที่โยมไปเจอหญิงคนนั้น
จำได้เลยครับเขาแบบว่าใส่ชุดดำดำดำหน้าตาน่ากลัวหน้าตาขาวๆที่ก็ไม่น่ากลัวครับคือก็น่ารักอยู่นะ
จริงๆแล้ว นั่นเป็นน้องสาวของอาตมาเองน่ะ
โอ้โอ้โหยแทบช็อกโอ้โหเรื่องจริงอะเนี่ยโอ้ my god คือเขาเป็นคนใช่ไหมครับ
ใช่ เองคิดว่าเป็นคนหรือ
เออ
จากที่เองเจอมา
ใช่ครับเป็นคนนะแต่ว่ามือเย็นเป็นบ้าเลยมือเย็นมากเลยครับอาตมาผมงงมากเลยนะเนี่ย
อืม เดี๋ยวนะเองหยุดเรียกข้าว่าอาตมาก่อนได้ไหม
ทำไมเหรอครับ
คำว่าอาตมาน่ะไว้แทนสำหรับข้าไม่ใช่เจ้า
อ๋ออ๋อได้ครับเออหลวงพ่อครับหลวงพ่อ
อืม ดีมาก โอเคเข้าเรื่องละ น้องสาวของอาตมาน่ะ เขาตายไปนานแล้ว เมื่อก่อนน่ะเขาเป็นคนเล่นของ เขาเลย ตายแบบไม่ดีเท่าไหร่เขาโดนของกินตัวน่ะ
โอ้แย่จังเลยนะครับคงจะทรมานน่าดูเลยอ่ะ เมื่อกี้อาตมาพูดว่าตายแล้วใช่ไหมครับ
แล้ว
อาตมาอีกแล้วหลวงพ่อพูดว่าตายแล้วใช่ไหมครับเมื่อกี้
ใช่
โอ้ยบ้าแล้วจะเป็นผีโอ้โหยผีจริงด้วย
<laughs> เองคงเจอดีแล้วแหละ
ไม่นะ ผมต้องทำยังไงแล้วเนี่ยผมต้องทำยังไงเนี่ย
และฉันมีเรื่องอยากจะบอกเองอีกเรื่องด้วยนะ
เออครับครับครับ
อืม คือ ก่อนหน้านี้น่ะ น้องสาวของอาตมาน่ะมาเข้าฝัน เขาได้บอกว่า เขาอะได้เจอคนที่ถูกใจแล้ว
โอ้ยผมว่าจะไม่ใช่ผมนะคือมาเข้าคืนนี้เหรอ เพราะว่าผมอ่ะ
ใช่แล้ว
โอ้ชิบหายแล้ว เออทำไงดีอาจจะอาตมาผมกลัวเนี่ยคือน่ากลัวจังเลยอ่ะเฮ้ย อะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น อาตมา
ฮะหลวงพี่เกิดอะไรขึ้น
เอาแล้วล่ะ ฉันคิดว่าน้องสาวฉันมาแล้ว
เออ ไม่นะไม่จริงไม่จริงเฮ้ย เออทำไงดีอ่ะ
หลวงพี่ทำไงต่อ
พวกเจ้าอยู่หลังข้าไว้นะ
ใช่ครับ
ครับครับ
กูจะเอามึงไปอยู่ด้วย
อ้าไม่เอาไม่เอา
นี่พวกเจ้า พวกเจ้าต้องจัดการเรื่องนี้กันเอาเองนะ
เดี๋ยวฉันจะจัดการพายน้ำเอง ส่วนนายก็จัดการควายธนูไปเลยนะ
เดี๋ยวนะแต่ผมไม่มีอาวุธเลยนะผมจะสู้กับพวกมันได้ยังไงล่ะ
มีสิ ฉันทำให้
โอ้เจ๋งแฮะ ไหนลองดูหน่อยสิว่าทำอะไรได้บ้าง ปึ๊บ เฮ้ยสุดยอดจังเลย ว้าวสนุกสนุกสนุก เน่วิยาย่า นี่แน่ตายซะเจ้าผีหัวขาด